คนยังก็ไม่รู้
สบายดีพี่น้อง แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ด
ซื้อหน่อไม้น้ำมัน
มาดิพี่น้อง
กูดาว2 โล
เฮ็ด โหตอนบักพริก
แกงหน่อไม้สิเฮ็ดหูหนู
แกงมึงนะมึงได้กินเยอะกิน
แม่น้องเทนกับท่านลงมา
แล้วห้าเป็นคนตัด มันบ่ได้เลย อย่าละ
แค่แล้วคนต่ำ กูบ่ให้ใส่ลาย
ใช่บ่มีผู้ใดกิน มาแม่ป้อนมา
อยากเล่นเกม
เด็กกินอะไรกัน เล่นตอนน้ำไม้ใหญ่เล่นน้ำ
อยากกินอยากกินทำไม
แม่นอนถ้วยน้ำไม้นะแม่ ถ้วยน้ำไม้
เอาบ่
เราจะเอาบ่ เอามั้ง
เอาแม่ต้มซื่อๆได้
จิตจัด
เอ้า
นั่ง เอานั่ง
กินข้าวด้วยละ
ถึงอยู่
มากินกับเอาแกงหน่อไม้นำกันพี่น้อง
ฮะ ถึงอยู่
ว่าลมพัดมันคือ
หวานซับ
หอบไก่ไปหา
นั่งดีๆนั่งทุยาปลาลุงนะไหม ทุยาปลาลุงใช้กินปลาลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปด
ส่งนี่ก็สิเอาไว้อยู่เที่ยงก็บ่เอาไว้ยังถือลงมา
ู
กูหามันมาเอาลงมาถามมึงว่าเสือมึงเห็นเสือมัน
สวัสดีครับไปดูครับ ไป อะไร
มื้ออื่นน่ะพากันไปตั้งแต่5 โมงเช้าพุ่น ไปซวยเขาบ่ได้ให้ขวมเด้อ ถ้าเรามาหูดกับอันซานุมานค่ะ
เมื่อโทรทางเช้าเหมือนลงส่งเช้า7 โมง 8 โมง หัวง่ายเรือเช้า
ความง่ายแล้วเล่าล่ะคนไทย
ตัวเป็นล่อเด้
อันดีเอ้ย
ตัวเป็นล่อเด้แม่
ไปสวยก็ไปแต่เช้าแต่เสี้ยวไปตลาด5 โมงแล้วก็ให้เขาลงส่ง เพื่อฮอดก็5 โมงกว่า6 โมงแล้วก็ขวม
เอ้ยเกลือบักสั้นเลยเด้ย
แม่กินตัวเป็นย่อ
อยากได้นี่นะ
บ่แม่นสิ7 โมง8 โมงยังอยู่เฮือน
นั่งกินรถเถอะ
ยักษ์ ขึ้นไปเอางัวกินหนามบ่
เพราะอะไร ดูอันเดียว
ขวมวิทย์แล้วก็วิทย์
ตกแท่นเลย
พกแทนอยู่ปะซ่าพุ่น เลาะ มื้อสุดท้าย
จังหน่อยผีสิถามหามันว่ามันไปลา มันไปลา ไปลาผี เพื่อจะได้มาพอกันอีก
พอกันแย่เปิดออกเปิดออกเนี่ยเพิ่ม
เอ้ยแหนเจ็บเว้ย เออ
นอนดีๆลูกมันเจ็บได้เบื้องนี้นะ
มันแล้วมึงดูนะค่าแขวมัน
พลิกมานะ
กำลังคันแขวได้
หมอรับหมอเขาเถอะ
ทำพ่อมาหน่อยตอนนั้น
ตื่นแต่เด็กมื้ออื่นนะคันสิไปนำเขานะฉันเขาป้าไว้
พร้อมเตรียมไว้แต่ตอนแรง
นี่
เตรียมไว้เบิดเลยนะ
นี่นี่
เก็บไปเบิดเลย
นี่ นี่นี่
มีแต่มื้อแรกเนี่ยสิเอาพัดลมกับ เอาไฟขึ้นมาจะเอาลงไว้อยู่ตาราง
เออเออเออ
อือเหรอ
เฮือนไว้
ชูสิไปทางใดเรามังหูดนะ
กลับมาพี่
หึ เว้าดู
ไปทางพุทธแหละ เรือทางใดมันใกล้
ทางพี่แหละไก่
ทางพี่ไปไกลบ่
ลงมาเรียนหิน
เขาเปิด
เอาพี่มันไกลหนูมานอนพี่
นอน มาโลกพอแล้ว พัดลมพัดลม
เอากินกินมาหามันกินก่อนจะไปเล่นกับมันมา
ไอ้นางกินสินางกินสิลูก
นั่งกินดีๆลูก อะไรอีจีออก
นางกินสิ
เอาสิ เอากินไว้กินไว้
อืมอร่อย
ใหญ่แล้วยังหาหนังตักเขาอยู่
บัดแม่ว่าเอาบ่มาม่าลงมาต้ม
เรากินหน่อไม้อัน ใหญ่ๆตุเนี่ย
นี่เด้นี่เอาตัวนี้นะนี่
อันนี้บูยังเอาอันนี้
ให้มันเย็นก่อนค่ะ
จะมาเขาแล้วแม่
มาแล้ว พวกมะม่วงสุกหล่นบ่พี่
หมวกนี่แมวเทียนน่ะเรื่องหุงอยู่
มะม่วงหยัง
ม่วงมันนะเฮือเฮืออันเด้มันหยาเฮือหยา มันใหญ่ๆมื้อเช้านี่ก็ข้าวปูได้ปิดต่อยพากันต่อยเอามื้อเช้านี่
มันคือบ่ตอนมากิน
มื้อแรงก่อนมัน
แรงกัน
ให้พ่อเพิ่นเช้าเอา
แรงกัน
โอ้ มีแต่มือแรง
ใจ ใจใจ
กลัวพ่อมึงนั่นมือแรงผลมันจังเสียออกมานั่น
นาง นาง
เอานั่งนี้
โอ้ยกินต้นน่ะบ่กินข้าวกินน้ำมันก็ดีแหละข้าวก็เมียนขาย
อีจ่อยมันว่ากินบ่ได้เขานะ
โอ้ยแฟนดี้มึงดูนะ
เอ้ยนอนเราบ่เห็นว่าเรากินบ่ได้เราบ่ทันลงมาแต่รวมซื่อๆ ว่าแต่มีแนวกินเราอ่ะ กูได้ยินแต่เขาเว้าว่ากินแล้วกินข้าวบ่ได้
บ่มีผู้กินบ่อยู่ในตู้นะ
สิมีไผมีแต่เบาซินกับสติง
หนัง
เอาทำไมจุกเนี่ย
อีเอื้อยก็แม่นนอนบ่
เจอกับบักโน่นะอยู่ตู้
เอาสิ นี่มันหยอกมาถูกเลย
ไปนอนก็อยู่ว่าน้องเต้พู้น <coughs> มันคือฮ้อนแท้ล่ะหึ ลมบ่มี ฮ้อนวูดๆ นกยามมื้อเช้าไห้นำ
ตัวบเพชรก็มี
บ่ได้ติงคิง
ไม่ ยังนั่น
น่ะก็ลูกไปเอาเลย
นี่ใช้รถบังคับนะ
ลูกไปเอาเลย
บ่ แทนนี่ใช้รถบังคับนะ
เพื่อน
เงิน
ลูกไปเถาะกินลูกไปเถาะกินอย่านางตาเขากินข้าวน้ำแกงกินเหยาะใส่หัว
เอามาให้น้องเล่นเด้อคันบ่ถือไปนำนะ
เอาไม่เนาะ มาแล้วก็ส่วนชื่อเอาไม่
ทำหัว
ห่วงเหรอ ถือลงไปให้ยังเด้ ถือลงไปก็จึง อันนะ บ่มีบอลใส่นะเหรอ
รถทีมนะสิไปลงไปอีกว่า
บ่
แม่มันมีบอลให้ยัง
ไม่ก็บ่มีบอลใส่แล้วเอาไว้ให้น้องเล่นรถกะ เอาไว้ให้บักเตี้ยเล่น
โอ้ยน้ำเย็นแต่ดิ
โอ้ย
กินกิน
อร่อย
อร่อย บอกปลาลุงแม่อร่อย
อร่อย
อ่า
อร่อย
อิ่มอิ่มแล้วก็ลงบัดนี้ เอาลง อีปีเด้ออีปีเด้อ ใส่ถ้วยนั่น
ฝนสิตกก็บ่ตกฮ้อนอ้าวเด้
อัดหาไว้
อีตัวยังทันได้ทรงเลยสัก
หาไว้กัน นี่ดิกับเตอร์นี่ดิ
ทันได้ทรงเลยสักเมื่อแรงแล้ว
นี่ดิกับเตอร์
ทรงพร้อมกับบักฮาม
ตายงามสมคุณ
ข้าแต่เล่น
ค่ะเรา สิโหดเราโอ้ยโหดมือได้ก็ได้ดอกเรา สิชงเราโหดมือได้ก็ได้
ก่อนไปมื้อใดซะ
จักว่าน่าอยากลงพร้อมกันแหละ ฟังเบิ่งว่า เมื่อแรกนี่ทามมันสิลงพร้อมมันบ่ลงบ่พร้อม มื้ออื่นเขาลงร้ายแล้วมื้ออื่น อีเล่นแน่ แต่ก็เขาสิแหละใครควัน แต่พอเขาลงวัดแล้ว อิ่มค่ะกับบ่เขานะ
กินเขาจะทำ
มันคือเขา มันเห็นมันเลยมันเงาเด้อมาเนี่ยเด้อ
เอาแล้วมีแต่หาวบัดนี้
มาเนี่ยมันเงาเด้อ หน้าหายหัวเด้อ นั่นกระถูกห่า อะไร นั่นกระถืออะไรลง
มัน หมาเตี้ยตัวนั้นแหละคันเอามาติดกะ
อะไรเหรอ
เที่ยวขึ้นเมื่อย
เที่ยวขึ้นเที่ยวลงกับเปียกอะ